สวัสดีเจอกันในวันหยุดจ้า มื้อนี้นัตตี้กับลูกๆหลานๆกับครอบครัวก็สิพากันไปปลูกต้นยูคาให้มันแล้วจ้า ขั้นตอนแรกได้ต้นกล้าของยูคาลิปตัสมาแล้ว เราก็มาใส่เนี่ยค่ะ หลอดดูด <laughs> เป็นพลาสติกค่ะ ผ่าตรงกลางแล้วก็เอาครอบกับลำต้นเพิ่นไว้ป้องกันแมลง 4 คูณ 6 สูงประมาณ 30 ถึง 50 เซน ต้นใหญ่แล้วนี่ซุมนี้เนาะ จักพันธุ์หยังดอกปลูกไปโลด ใส่หลอดเรียบร้อย ป้องกันจิโปมจิหลีดกัดลำต้น ไปย้ายต้นกล้ากันบัดนี้ปลูก แท่งลุงแท่งลุง
ยูคาลิปตัส
มันก็สิพอดีกับขนาด 4 คูณ 6เนาะ ไอ้ถุงมันเนาะต้นกล้า อันนี้เราก็ขึงเชือกนะคะ ให้ตึงระยะห่างของหลุมแต่ละหลุมก็1 เมตร 50 คูณ 2 เมตร 50 อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ พากันปลูกให้มันเรียบร้อย มื้อนี้วันหยุดซอยกันหลายคนเนี่ย อีแม่ ไอ้แม็ก น้ากร น้าเป็ดซอยกัน ลูกหลานมานำกันเบิดทุกคนเอาโลดมื้อนี้ มาซอยกัน กะซั้นมันสิบ่แล้ว พื้นที่ปลูกก็ 7 ไร่พู้นน่ะ อันนี้ยูคาบ่พอค่ะ ไปซื้อมาใหม่แล้วก็เคาะออกจากกระบอกปลูก แล้วก็พากันใส่หลอดป้องกันแมลงกัดคือว่านั่นล่ะ เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปตั่ว นี่มาตินก็มาซอยหมู่เด้อ จักซอยหยังได้บ่ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆจนเสร็จสิ้นพู้นละ มื้อนี้เอาให้แล้วเลย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัตตี้กับครอบครัวด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ลาทุกคนไปแล้วสำหรับคลิปปลูกยูคาลิปตัสค่ะ